จ้าพี่น้อง ฮะดิเท้าฮะเดเท้าฮะเดเท้าเต็มโอ้ยยิบโอ้ย
จ้าใจเย็นจ้า
เบิ่งงามค่ะขนาดพี่น้องจ้า เอาไหมเท้า
นี่สุดยอด
สองมือสิ ฮะดิอุ้ยเท้าตัวมันใหญ่ค่อยขอขี้พี่ตัวมันใหญ่เลยจ้าฝนกระตกนั่นนะเจ้าเห็นบ่เท้าเขียวปัดอยู่นั่น
ไหนอ่ะ ฝนก็ตกปูก็ขึ้นพี่น้อง
เอ้าเอ้า ฮะจ้าพี่น้อง คนงัดกะมืดแล้วมึงพี่น้องจ้ะ เบิ่ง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  เอ้ยบ่ได้เลยแหละรุ่นนี้ค่ะ
อืม
โอ้ย
อืม เอ้ย
พูดน่ะ หอยแมงภู่จ้ะพี่น้องนะ
นี่ อืมเคาะให้ดูเลยจ้ะ
พูดน่ะ พี่น้องพูดน่ะ
นี่หอยแครงบิด ถ้าซื้อเขาก็โลละบาทเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
รุ่นนี้ ตัวใหญ่ใหญ่
ไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า พากันมาลงน้ำดีเลยเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศสวยๆกลางทะเลพี่น้อง
เจอหอยจ้าพี่น้อง
คล้ายๆหอยพงแต่นี้ตัวใหญ่กว่าเนาะสลุง
จ้า เจอเลยเด้อจ้าพี่น้อง ตัวเลขเฮกมันเอาซะก่อนนะบ่ต้อมนะ
เอาก่อนเอาก่อน
ไปดองจ้ะ ได้หรือเปล่า
นี่นี่
ปูยัง อุ้ย ตัวพอดีดองเลยตัวใหญ่บ่เห็นเนาะ
คือหอยแครงบิด
หอยแครงบิด
นี่เราหากินโดยธรรมชาติแบบนี้เลย ได้ทั้งปูและทั้งหอยจ้ะพี่น้อง
มีปะ โอ้เห็นนะโอ้หุ่นตัวน้อยแต่ว่าบ่เท่าเท่าน้อยพอนั้น
ตัวเล็ก
มีไหมตัวใหญ่มีไหม มือนะ เอาดิ
มือก็
นี่อย่างนะปิ้งบ่อย่าง
นี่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 
ปู ปานว่าแต่บ่มี เอา เอาพี่จังพอหล่นมาแหละกาบ
อ่าทีนี้ก็โอเคแล้วทีนี้
อ่ะ มา งามๆจ้ะไป
ถอดกล้ามมานี่แล้ว
โอ้ยังปูหม้อ
ไม่ใช่ปูโม่แล้ว
โอ้ยตัวใหญ่กว่านะ อ๋อ ที่มา พอแล้วพอแล้ว
นี่
ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง
อันนี้หอย
หอยเออ หอยชักตีนบ่พันห้อง
หอยชักตีน
ไป บ่ต้องมา
นั่นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วรีบเข้าแล้วบ่เห็นเดี๋ยวรีบเข้าแล้วเท้า
เห็นยัง
เห็นแล้วเรื่อยเลย เอา สองตัว เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปมา เอาตัวนี้ก่อนให้ อีกตัว ใส่ให้ผมดู นี่นี่นี่เอาได้ไหม ขึ้นลงไปให้แล้วเท่าเมื่อกี้นี่
ระแวงที่ ที่นี่
เจอแล้วเด้ไม่มีอีกตัวนั่นน่ะ
นี่นี่เอานี่ก่อน นั่นน่ะ ไปตัวใหญ่เลย
ตอนลืมบ่ได้ให้เบิ่งได้จ้ะพี่น้อง อย่างที่ดองๆอย่าถามว่ามันมีหลายตัวป่ะ
ลงซ้ำ หลุดมือซ้ำ
ขึ้นไหม นี่ดินี่ดินี่ดิ เล่นกระปูได้จ้ะพี่น้องมาเนี่ย นี่ไหม เสียวบ่
เสียวแล้วเนาะ
ไปโมมีแล้วล่ะแค่นั้นแหละ หอยแมงภู่จ้ะพี่น้อง
เคาะให้ดูเลยจ้ะ
อ๋อหน่วยบักใหญ่เลย
หอยแมงภู่จ้ะ
ไปตามมีอยู่บ่เถอะ ไม่อย่างเฮ้ยอุ้ยหลายโต๊ะหลายโต๊ะมาเต็มพุ่นเต็มเลยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาซอยน้ำบ่ได้เด้อเร็วเร็ว ซอยบ่ได้นี่ไปทางข้างพุ่นเลยเท่า ไปทางข้างพุ่นน้ำ โอ้เอาโอ้ย พุ่นอะโต๊ะใหญ่เลยนะ อืม
อืม
อืมอืมพุ่นเท่าพุ่นพุ่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เอากระเป๋ากระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พี่น้องจ๋า
กระเป๋าพอกระเป๋า
เอาเอาหลายโต๊ะเท่าหลายโต๊ะ หลายโต๊ะ อืมบอกนี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยไอ้เขี้ยมาหาได้แม่งงามใหญ่อยู่ด้วยนี่
อืม อืม
อ่า พุ่นพุ่น พุ่นอ๋ออุ้ยตัวบักใหญ่เลย นู่นข้างในนู่นมีอีกกี่ตัวแล้วนะ
ไม่รู้สาม
มา มาน่ะ
โอ้
คอยบอกเลยจังหวะ
นี่นี่นี่
พุ่นว้าเห็นตัวบักใหญ่ เอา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  สี่ตัวใช่ไหม
สี่
มานมานอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นไหม
วิวิโอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาเอาเอาอุ้ยเอาเอา เอาเอา ไปทางไหนเอา ยังยังนั่นนะเขียวๆด้วยนะ
นี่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 
นี่นี่เอา
นี่นี่นี่
เอาเลยเอาเลย
หมดยัง
ไม่รู้ ก็สายโตอยู่เลยนะค่ะสมตาเห็นนะ ฮะ มีไหมมันเห็นมันหลายตัวอยู่เลยล่ะ
สองตัว
ฮะมีแค่สองเหรอ
สอง
เอาไปไป
สองสอง
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพนยันจะไปลื้อจ้ะพี่น้องบ่าวต้อมก็ได้ อืม โตเท่า
ตัวเดียว
ไหลอันนั้นเนาะ
อะไร
อืม สองมือสิ อันนี้อุ้ยเท่าตัวใหญ่ค่อยขอขี้พี่ตัวมันใหญ่เลย
ไหนอ่ะ
นั่นนะพี่น้องจ๋า พูดนะเดี๋ยวปัดเลย ตัวมันใหญ่เลยมานค่ะขนาดพูดนะอุ้ย
จ้าใจเย็นจ้า
บึงงามค่ะขนาดพี่น้องจ๋า เอาไหมเท่า
นี่สุดยอด
งามขนาดเลยเอา
มันขนาดเลย
ปากนะจ๊ะพี่น้องไทยบ่ท่านเมื่อกี้นี่อุ้ยนี่นี่เท่านี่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 เอาได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ได้ปะ
ดูฝั่งนี้ก่อน
โอ้
นี่
ยตัวไงเอาเร็ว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  ไอ้ยัง
ปู
ปูนี่ปะ ปูขึ้นข้างบนเหรอ ไหนอะ
เอานี่ก่อน
เอา
อืม
เอาเท่าเข้าแล้ว
อืม
สามสี่โตแล้วเขานั่นนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เขาน่ะสามสี่โตแล้วเร็ว ไปไหนอะ เอา เอา ที่ไหนอะ ฮะดิฮะดิ จ้าพี่น้อง ฮะดิเท้าฮะเดียเท้าฮะเดียเท้าเต็มโอ้ยยิบโอ้ย เท้า ขันเขี้ยวขันเขี้ยว หยุดเอาขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวดิหอบ
เอาขึ้นได้ไหม เอาขึ้นได้ไหม
หอบหอบ
หอบบ่ พี่น้อง คอยเห็นคอยขนาดนั้นเท้านั่นนะ คอยคัดเขี้ยวตัวคอยเห็นแล้วนะนั่นน่ะ
ขันเขี้ยวที่ผู้จับเจ็บมือ โอ้ย
เอามานั่นน่ะนั่นน่ะคอยบอกพุ่นน่ะโต๊ะบางไง่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ
นี ปูน
อ๋อ
โอ้
ปูหินปูหิน
หินหินของแท้ ไหน
ไหนไปไหนนั่นน่ะนั่นน่ะมีแห้งต้นใหญ่เอ็ม
นี่ปอดนี่นี่นี่
ป้าพี่น้องพุ่นน่ะ
อืมเจียวปีสองตัวนะจ๊ะ นี่สองตัวจ้า
สามตัวลงวันนี้มีตัวใหญ่ๆเถอะเอ้ยพุ่นน่ะ ไหนนั่นน่ะมีอีกยังอีกยังอีก
โอ้ ยยังไม่
มา ขอเสียง เสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องเนาะ
ได้
ไหนไหนไหน นี่นี่นี่มานี่เขียวๆอ่ะ อ่ะ โรคไหมที่มือน่ะ
โอ้ ห่วย ไข่เดียวลวงอยู่เนาะ
โอ้ย เอาไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะเท้า มีบ่เท้าจ้ะบ่ตัวนี้
ไม่แน่ใจ
นี่เบิ่งบ่แน่ใจกันง่ายเบิ่งเถอะเอ้ย ข่อยว่าหน้ามีข่อย มีไหมอ่ะโอ้นี่ดิอุ้ย
มี
จุ๊บจุ๊บโอ้ยบ่ทันเอ้ย อุ้ยจักมือสิถือกล้องจักสิถือนี่พี่น้อง
ลุกไปได้ไหมนี่
ฮะ มีไม่พอมึงเบิ้ลยัง เบิ้ลแล้วมะ เบิ้ลแล้วไหม เบิ้ลแล้วไป เปิดกล้องกับบ่ทันพี่น้องจ้า
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
พูน่ะ โอ้โอ้ หยอกปูหยอกปูบ่ได้
อย่ามาหยอกปูนะ
มันคีบบ่ได้อ่ะ อ๋ออือ ที่ไหนพ่อมึง
คีบให้ถึกดิคีบบ่ถึกอ่ะ
เอาคีบบ่ทึกเนาะนะคุณน่ะพี่น้องจ้า ป๊าดตัวใหญ่แล้วจ้ะ อืม ป๊าดเขียวปัดเลยเถอะเอ้ยพุ่นน่ะ
มีไหม
มีไหมไม่รู้ไม่เห็น ดูได้เจ้าของ
มีมา
มีไหมอันนี้นี่ มานี่เลยมานี่เลย
ไปไหน
มานี่เลย นั่นน่ะเขียวปัดเอาขึ้นนะแม่นั่นน่ะ
ไหนอะ
นี่มานี่มานี่เมื่อกี้นี่
นี่นี่นี่
เอา มีอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
โอ้ฝนตกบัดนี้พี่น้องจ้าสิถ่ายต่อได้อีกวะนี่ น้องจ๋าฝนก็ตกนั่นนะเจ้าเห็นบ่เท่าเขียวปัดอยู่นั่น
ฝนก็ตกปูก็ขึ้นพี่น้อง
เอ้าเอ้า อืม ใส่หอยเถอะ
นี่นี่
อุ้ย หอยอะไร โอ้ยฝนก็ตกพี่น้องจ๋า ได้อยู่บน เอาหอยแมงภู่ตัวนี้เอางัดก็ได้เท่าบ่เป็นหยังบ่ต้องง่ายออก บ่ต้องง่ายบ่ต้องง่ายนั่นงัดออกเลย มันมีที่งัดเฮางัดหอยเฮาอะเด้
นี่ได้อยู่ได้อยู่
ดีหมาทั้งปูทั้งหอยมานี่ น่าเขียวปัดเลย
นี่ สวยๆไซส์สวย
ลองดูเท่า บริพากันใส่รองเท้าบูทมาได้จ้าพี่น้องเพราะว่าขี้เลนเต็ม มีไหมอ่ะ ฮึบ ฮึบเฮ้ยมีนะเท้าสองสอง สองตัว
อ้ายไม่ต้องคิดบ่ได้
อันนี้หยิบได้บ่
อยู่ไหน
พี่จับไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวด้วยพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องเวียนหัว เอาตัวใหญ่ไปทางไหนแล้วเท้าอุ้ยเข้ามานี่
มานี่มานี่มานี่
โอ้ยขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องไม่ค่อยเห็น ฮะ ทางไหนเท้า
อยู่ไหน
โอ้ยย่างก็ย่างไปบ่ได้เลย ย่างไว้บ่ได้เลยจ้ะพี่น้องตอนคีบก็บ่เห็นบัดทีนี้
นี่
เด้ เอาไปเก็บ พี่น้องจ้า เบิ่งนี่นะ แม่นบ่เท่า
แม่นเลย นี่นี่เออเออเจ็บนี่นี่
หลายนั่น
นี่
เฮ้ยเท่า โอ้ เอาเอาหมดจ้ะพี่น้องทั้งปูทั้งหอยหมานขนาดเลยมาเนี่ย
หอยได้ไก่กระไหล
มีปะ
นี่
ใช่เท่า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กบ่ นี่นี่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งหอยเดยไก่เนี่ย
นี่นี่ตัวลูก ตัวลูกมางี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ไหน แม่นมาเลย ต้องสังเกตดีๆนะเถอะเนาะ
จ้ะ
มีอีกไหมอะ
เดี๋ยวหาก่อน
เพราะว่าน่าจะมีปูอ่ะ แม่นบ่ครับ
นี่ ตัวไซส์สวยๆเลย
นี่ดิตัวนี้มันเป็น อันนี้พี่น้องจ้ะ
หอยได้ไก่
เพิ่นห้องหอยเดือยไก่จ้ะแซ่บคือกันนะจ๊ะนี่
กินอร่อยดี
หวานนะเท่าเนาะ
หวาน
หอยแครงบิดจ้ะพี่น้อง อ่ะเท่าแม่นจะบอกเสียงปู
ป้าด
<laughs> ยังไง
ปูหนีบนี่
อืม ปูดีดองแล้วเนี่ยป้าพี่น้องนะ
นี่หอยแครงบิด ถ้าซื้อเขาก็โลละบาทเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
รุ่นนี้ ตัวใหญ่ใหญ่
ไป หอยหวานอันนี้นะ
หอยลาย
หอยลายหอยหอยหวาน หวานนี่เรียนแล้ว มีมีเท่ามี
ปูโม่
นั่นนะไอ้ปูโบโม่ก็มีนะ
แม่นบอก
แม่น
ใส่
เขาเห็นอยู่ในหันหรือว่าปลาบ่ อันนี้เขียวๆเห็นแน่
โอ้ยเขียวปีเขียวปีเขียวปี
เห็นแน่ นานบ่ผิดหวังจักโตเท่าเนาะ ฮะดิโตบักไงอย่างวะฮะดิฮะดิฮะดิเอาได้ไหมเอาได้ไหมเฮ้ยเอาได้ไหม อืม
อือหือแดงแจ๋
หูหน้าโตบักไงผล อ่อนไป
ไป
อีกไหม
ยังอีกยังอีก
ฮะดิฮะดิสามเอาไหมเท่า
ยังอีก
มีอีกไหม เผื่อมีอีกสี่ตัว มีไหมหมดยัง หมดยัง มีแต่ปลา หมดแล้ว
หมดแล้วสาม
ไป ตัวใหญ่เนาะ มีไหม มีไหมเดี๋ยวเอาเอาเร็วๆสองสองเท่าปูหม้อน้ำปูหม้อน้ำปูหม้อน้ำเฮ้ย
มีมาเขียวปี
นั่นน่ะ เอาพริกไปด้วยพริกไปด้วย
เร็วๆ
มา เห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะปูโม่ปูโม่
นะ
งามเนาะ
เดี๋ยว
งามเนาะเท่าเนาะ พี่พี่เข้าไปในเถอะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย ลงคู่คู่
ปูเลยให้ได้เห็นบอก เอาปูโม่ นี่แหละตัวนี้เห็นจับบ่ได้เด้อนี่
นี่เขียวปี
เลยเท่า ไงมีไหมพอดียังเท่าปูในกล้ามบักใหญ่เลยปูโม่โตบักใหญ่อันนี้ป้าพูน่ะ
ออกมาออกมาสองตัว
สองตัวพอเท่าปูโม่เหรอ
สองตัวสองตัวนี่นี่นี่ก่อนหนึ่งตัว
อะไรอย่างปูโม่ใช่ไหม
ปูโม่
อ่ะนี่ก็ อุ้ยอุ้ยเบิ่งพี่น้องจ้ะ
บังตัวนี้จ้ะ
เบิ่งกล้ามเบิ่งกล้าม ป้าทุก
อย่าให้หนีบอย่าให้หนีบให้ได้เลยนะพี่น้อง
บ่ได้เลยแหละรุ่นนี้ค่ะ
อืม
โอ้ย
อืม อืม เอ้ย
พูน่ะ
นี่ตัวยังใหญ่
เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่แต่หมดแล้วยังบ่หมดแล้วเนาะเอา
ยกยกถังยกถังมา
เอาเอา ยกสิบ่รอดแล้วได้นี่เอาถังใหญ่มามานี่ ทะเล ปูโม่ทั้งนั้นเลยอะ ไป มีแน่นอนหาเด็กคอยว่าแล้วปูสองตัว กล้องบ่ตั้ง
ปูโม มามาคุมาคุคุ
นี่บ่ทักหมดแล้วมั้ง หมดแล้วหมดเลย พี่น้อง
เพิ่นเพิ่นแอบอยู่ในรอยนี่
งับ งับเลย ตัวพวกใหญ่ปูโมระวังได้แถวเอ้ย
จับรถอ่ะ ไม่เป็นไร โอ้โห
หวานได้จ้ะพี่น้องปูนี่นะ
โอ้โห พอแรงเยอะขนาดนี้
อืม
อืมอืม
สกันบสันสิกัดปูอันตัวใหญ่ที่ว่า
คนเหรอ
ปู ไอ้อย่างก็ปูหินใช่ไหม
โอ้โหแรงอย่างเยอะ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง คนงัดกะมืดแล้วเบิ่งพี่น้องจ้ะ เบิ่ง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  เอ้โอ้ย โอ้ย กี่ตัวนี่พ่อมึง ฮะ มีอีกใช่ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนเด้อ เอา ใบบ่ได้ละถือย่างมาเลย มีไหม
มีมีตัวใหญ่
มี ตัวใหญ่ก็เดินทางอยู่นู่นในปูโม่เหมือนกันโอ้ย มันแต่ปูโม่พุ่นนะสับกันเลยเถอะไอ้เนี่ย อือหือ
ปูโม่ปะต้อมกล้าจับอยู่ อันนี้หมึกไวๆ
ว้าวหรอก ปล่อยซะ
นี่ ไป
กดบทันพี่น้องจ้ะ
เต็มไม้เต็มมือเลย
โอ้ย เอามาใส่ ถ่ายบุทัน เบิ่งคนหมานพี่น้อง เกือบเต็มถัง <laughs> เกือบเต็มถัง สิได้ละ สองคนพ่อเมียอยู่ทางไหนล่ะ เพิ่นได้หลายปะ บรรยากาศทะเลสวยๆจ้าพี่น้องจ้า ทะเลอยู่ใส่ปะต้อง
หินลาว
กินลาวเนาะ ถังเขาใหญ่ได้เท่าเนาะ
ใหญ่
เนี่ยพี่น้องได้หลายหลายกลมขั้นอีกโอ้ยปลาโอ้ยปลาปูฮือคุณจ้าพี่น้องปูโม่กันหลายเนาะ
ไปสวย
อืม
เห็นไหมตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ
บริล่างให้เบิ่งได้จ้าพี่น้อง
ไม่ได้ล้างวันนี้ ที่ล้างไม่ค่อยมี
เพราะว่า เนาะที่ล่างบ่ค่อยมีเนาะ
ต้องรอน้ำขึ้นอย่างเดียวถึงจะล้างได้
แม่น ไปจ้า
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งต้องขอตัวลาก่อนครับ รอชมคลิปหน้า นี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า
ลาไปกับทะเลสวยๆ บรรยากาศยามเย็นสวยๆ
สวยมากเนาะบ่าวต้อมเนาะ
สวยมากเลย
มาหามื้อนี้ก็พิกัดอยู่หินลาวเนาะ
หินลาว
ไป
อำเภออ่าวลึกเหมือนเดิม แต่คนละพื้นที่
คนละที่กัน
ทะเลทะเลสวยๆ บรรยากาศ
สวยมากจ้าพี่น้อง